ธรรมดาญาติ
โยมพุทธบริษัททั้งหลาย ฟังคำอธิบายในการเจริญกรรมฐาน ก็ส่วนใหญ่ญาติโยมที่มานี่ ต้องการฝึกมโนยิทธิ แต่ว่าในตอนท้ายจึงอธิบายเรื่องของมโนยิทธิญาติโยมมือลงจ้าไม่ต้องพนมมือนานที่จะเมื่อย ตั้งใจฟังนี้ก็ด้วยขอพระพุทธเจ้าก็ใช้ได้ สำหรับในตอนต้นนี้ก็จะขอพูดเรื่องกสิณเสียก่อน แต่ว่าสำหรับมโนยิทธิน่าจะตอนท้ายเวลาเยอะ การที่อธิบายตอนต้นก็บรรดาญาติโยมและพระสงฆ์ทั้งหมด ศึกษาว่ากรรมฐานจริงๆนั้นมียังไง ต่อไปที่เราจะปฏิบัติเราก็เลือกปฏิบัติตามชอบใจ เพราะกรรมฐานจริงๆที่เป็นหลักใหญ่ที่พระเจ้าทรงตรัส ตามที่พระสารีบุตรท่านรวบรวมมามี40กองไม่ใช่มีกองเดียว มี40กองแล้วท่านแบ่งเป็นจริต แต่ละกองกองไหนบ้างเหมาะจริตไหนบ้างอย่างนี้เป็นต้น ท่านก็คนที่ปฏิบัติก็จะปฏิบัติตามอัธยาศัยชอบกองไหนปฏิบัติกองนั้น แต่กรรมฐานทุกกองถ้าปฏิบัติแล้วมีผลเหมือนกันคือเป็นอรหันต์เหมือนกันหมด มีสมาธิได้เท่ากัน มีฌานสมาบัติได้เหมือนกัน เป็นพระอริยเจ้าได้เหมือนกัน แล้วก็ปณิพานได้เหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็จะต่อปฐวีกสิณ เมื่อวานนี้พูดเรื่องปฐวีกสิณยังไม่จบเวลาหมด ก็สำหรับญาติโยมที่มาใหม่ก็ขอขึ้นต้นไปหน่อยหนึ่ง คำว่าปฐวีกสิณ ก็แปลว่ามองดูดิน กสิณแปลว่านิมิตหรือเครื่องหมาย ปฐวีแปลว่าดินคือใช้กสิณดิน กสิณดินนี่จะทำอย่างนี้ให้ทำสะดึงเข้า แต่ความจริงถ้าเราไม่ทำสะดึง จะนำดินมาสักก้อนหนึ่งเอาก้อนใหญ่ๆมาวางไว้ข้างหน้า ก้อนไม่ต้องโตมากนักขนาดเท่าขันตักน้ำขนาดใหญ่ก็ได้ขันขนาดกลางนะ หรือประมาณเท่าบาตรพระก็ได้วางเข้าก้อนหนึ่ง จะปล่อยให้เป็นดินกลมเป็นก้อนกลมก็ได้ทำเป็นแบนก็ได้ วางไว้ข้างหน้าพอสมควร อันดับแรกพยายามรู้ลมให้ใจเข้าออกก่อน เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ก็ 2-3 ครั้ง พอจิตเริ่มสบาย แต่ว่าการทำครั้งแรกๆกำหนดรู้ลมให้ใจนี่ธรรมดาญาโยมพุทธบริษัท จะใช้ให้ใจแรงแล้วเบา ยาวๆจะดีมาก ให้ใจยาวๆแรงๆสัก 5-6 ครั้ง เป็นการระบายลมหยาบทิ้ง หลังจากนั้นก็ทำแบบสบาย ถ้าทำแบบนี้ถ้าจิตเข้าถึงฌานฌานจะทรงตัวดีจะไม่พลัดจากฌาน มาพูดกันถึงกสิณต่อไป เมื่อกำหนดรู้ลมหายใจพอใจสบายแล้วก็ลืมตาดูดิน จำภาพดินที่วางข้างหน้า ว่ามีลักษณะอย่างไงมีสีอย่างไง สีเนี่ยเอาส่วนใหญ่ไปสำคัญ เมื่อจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินใจนึกถึง แล้วก็ภาวนาว่าปฐวีกสินัง ปฐวีกสินัง ภาวนาอย่างนี้ว่าจิตนึกถึงภาพดินถ้าบังเอิญจิตมันเลือนหายไปภาพดินเลือนหายไปก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาดูใหม่จำภาพให้ดีแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินแล้วภาวนาแบบนั้น แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าใจออกไปด้วย ถ้าทุกคนทำกสิณ แล้วก็ฝึกมโนมยิทธิด้วย อย่างนี้ความเป็นทิพย์ของทุกคนจะแจ่มใสมาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทิพยญาณได้จากกสิณ จะมีภาพชัดเจนแจ่มใสเหมือนกับเราเห็นคนธรรมดาธรรมดา เราจะเห็นเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีและภูตผีต่างๆก็ตาม จะเหมือนเห็นเหมือนกับเราเห็นเหมือนเห็นคน มีสภาพไม่แตกต่างกันไม่เป็นเงา ตอนนี้เมื่อทำไปทำไปอันดับแรก เราจำภาพกสิณได้บ้างถ้าจำไม่ได้ก็ลืมตาหลับตาตามที่ว่ามาแล้ว จำนึกภาพเลือนหายไปก็ลืมตามองดู จำได้ก็หลับตาแต่ว่าการหลับตาจำภาพมันทรงได้ประเดี๋ยวเดียว ประเดี๋ยวภาพก็หายไปอย่างนี้ถ้าเรียกว่าขณิกสมาธิ แปลว่าสมาธิเล็กน้อย อานิสงส์ก็มาก แปลว่ายังใช้งานของกสิณไม่ได้ ต่อไปจิตเกิดความชินขึ้นทำอย่างนี้ทุกวัน เวลาทำในขบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ถ้าทำไปทำไปจิตเกิดฟุ้งซ่าน อารมณ์เกิดฟุ้งซ่านภาพเลือนไปทรงใจไม่อยู่เกิดความรำคาญเกิดขึ้น อย่างนี้ให้เลิกเสียอย่าฝืน ถ้าใจสบายก็มาทำใหม่ ขณะที่ทำจะนั่งพับเพียบก็ได้ จะนั่งขัดสมาธิก็ได้ ถ้าไม่มีพระพุทธรูปอยู่ข้างหน้าเรา จะเหยียดนั่งเหยียดขาก็ได้นอนก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งเอนกายก็ได้ตามใจชอบ ให้จิตเป็นสุข ต่อไปถ้าความชินเกิดขึ้น ภาพนิมิตกสิณคือดินภาพดินจะอยู่นาน คำว่าอยู่นานก็หมายความว่าอาจจะอยู่ถึงนาทีบ้าง2 นาทีบ้าง3 นาทีบ้าง ถ้าอยู่ได้ถึง3 นาทีนี้ถือว่านานมาก ใช้กำลังงานได้ ถ้าภาพอยู่นานๆได้อย่างนี้นิมิตที่เห็นหรือภาพกสิณที่เห็นเขาเรียกอุคคหนิมิต เป็นจุดต้น อุคคหนิมิตในจุดต้นหมายความเห็นภาพกสิณตามเดิม ต่อไปถ้าจิตมีความชำนาญขึ้นสมาธิสูงขึ้น กำลังใจจะอิ่มเอิบมากมีความสดชื่นมากมีความสุขมาก ภาพกสิณที่เห็นจะเห็นได้ชัดขึ้น จะทรงตัวนานขึ้นแต่ยังเป็นสีดินตามเดิม ทีหลังจิตมีความคล่องตัวขึ้นแล้วก็นึกว่าขอภาพกสิณจะลอยขึ้นสูง ภาพกสิณจะลอยขึ้นสูงตามเรานึก ภาพกสิณจะอยู่ข้างซ้ายก็ไปข้างซ้ายภาพกสิณอยู่ข้างขวาก็ไปข้างขวา ภาพกสิณจะมาอยู่ข้างหน้าก็มาข้างหน้าภาพกสิณจะอยู่ข้างหลังก็ไปข้างหลัง อย่างนี้ถือว่าเป็นอุคคหนิมิต ตอนกลาง ต่อไปเมื่อความชำนาญเกิดขึ้นจิตสะอาดมากขึ้น ตอนนี้ภาพกสิณจะค่อยกลายสี จากสีดินจะค่อยๆเหลืองขึ้นทีละน้อยละน้อย ในที่สุด สีดินทั้งหมดจะกลายเป็นสีเหลืองทั้งหมด เป็นสีเหลืองทั้งหมดอย่างนี้ถือเป็นอุคคหนิมิตเบื้องกลาง เรียกว่าเริ่มต้นตอนกลางๆต่อไปชีวิตจิตมีความสะอาดเกิดขึ้นสมาธิสูงขึ้น สีเหลืองจะค่อยคลายตัวทีละน้อย คำว่าคลายตัวทีละน้อยอาจจะไม่ใช่วันเดียวก็ได้นะอาจจะเป็นหลายวันก็ได้ค่อยๆคลายทีละหน่อยละหน่อย หนักหนักเข้าจนกระทั่งเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ขาวเหมือนกับผ้าขาวที่สะอาดหรือสีขาวที่เขาทาพื้น ถ้าอย่างนี้ถือว่าเป็นอุคคหนิมิตขนาดเต็มอัตรา ถ้าเป็นอุคคหนิมิตเต็มอัตรานี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ากสิณตอนนี้ เราจะใช้กำลังของกสิณ เป็นทิพยจักขุญาณได้ และก็เป็นทิพยญาณเต็มอัตราคือกำลังสูงกว่าที่เราฝึกมโนยิทธิ ตอนที่ถามว่าจะใช้ทิพยญาณทำไงให้จับภาพกสิณ การภาวนาและตามเดิมและปฐวีกสิณังนะ จับภาพกสิณให้ทรงตัวคำว่าจับหมายจะมองดูตั้งใจเห็นไม่ใช่ตาเห็นใจเห็นชัดภาพกสิณลอยข้างหน้า ตอนนี้ไปแล้วก็นึกในใจ ว่าเราต้องการดูวิมานของพระอินทร์มีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง ก็นึกในใจว่าขอภาพกสิณนี้จนหายไป ขอภาพวิมานของพระอินทร์ปรากฏแทน เพียงเท่านี้ภาพกสิณจะหายไป ภาพวิมานของพระอินทร์ก็จะปรากฏชัด ต่อไปก็คิดว่าเวลานี้พระอินทร์รูปร่างลักษณะเป็นยังไง แต่งตัวแบบไหนขอเห็นท่านเราก็จะเห็นท่าน ถ้าเราต้องการเห็นอะไรอย่างอื่นก็เหมือนกันหมด หรือว่าสมมติว่าญาติของเราหรือเพื่อนของเราหรือคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม ได้ยินข่าวว่าเขาตายไปแล้ว เราอยากจะทราบว่าคนที่ตายในเวลานี้อยู่ที่ไหน แล้วก็ดูภาพกสิณตามเดิม หลังจากนั้นก็อธิษฐานขอให้ภาพกสิณหายไปขอภาพคนตายจงปรากฏ พร้อมกับภาวะความเป็นอยู่ของเขา เพียงเท่านี้ถ้าเขาอยู่สวรรค์เราจะเห็นอยู่ในวิมาน ถ้าเขาอยู่เป็นสัตว์นรกเราจะเห็นในขุมนรก ต่อไปถ้าสมมติว่าเขามีทุกข์มีสุขไม่ต้องพูดกัน ถ้าอยู่ในนรกคิดว่าเราอยากจะช่วยเขาให้มีความสุขเราจะทำยังไง ก็นึกถึงพระพุทธเจ้าตอนนี้ ว่าขอให้ภาพขอให้สัตว์นรกในขุมคนนี้ขึ้นมาบนปากขุม เท่านี้ภาพสัตว์นรกคนนั้นก็จะขึ้นมาปากขุมทีนี้เราก็คุยกันได้ ที่ความสุขความทุกข์ของเขาเขาต้องการบุญขนาดไหนทำยังไงจึงถึงเขา เมื่อรับฟังมาแล้วเราลาเขาเขาก็ลงไปตามเดิม หลังจากนั้นเมื่อเราทำบุญตามที่เขาขอร้องเสร็จ แทนที่เราจะที่ส่งสนอย่างประเภทไม่เห็นแล้วก็ไม่เอาละจับกสิณ นึกถึงภาพกสิณภาพกสิณลอยปรากฏข้างหน้านึกว่าเวลานี้ขอภาพกสิณจงพ้นไป ขอภาพสัตว์นรกคนนั้นจงปรากฏแก่ข้าพเจ้า เพียงเท่านี้ตัวเขาจะมาปรากฏ และเราก็บอกเขาโมทนาถ้าเขาโมทนาได้เขาจะพ้นจากความเป็นสัตว์นรกเป็นเทวดาและนางฟ้าทันที นี่เป็นว่าเมื่อเราทำกสิณเข้าถึงอุคคหนิมิตเต็มอัตรา อย่างนี้ความภาพทิพยานจะแจ่มใสชัดเจนมาก เพราะเป็นกำลังโดยตรง แต่ว่าปฐวีกสิณถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กสิณที่ทำทิพยานโดยตรงก็ตามแต่กำลังสมาธิใช้ได้ถ้าเราฉลาดใช้ได้ หลังจากนั้น ถ้ากสิณเป็นฌาน ถ้าเราภาวนาไปด้วยจับภาพกสิณตามเดิมด้วยสมาธิสูงขึ้น ภาพกสิณจะค่อยกลายจากสีขาวเป็นแก้วทีละน้อยละน้อย ถ้าภาพกสิณเป็นแก้วลึกลงไปประมาณสัก 25% อันนี้ไม่ต้องดูสมาธิอื่น ดูภาพกสิณเป็นพื้น อย่างนี้กำลังใจของเราจะเข้าถึงปฐมฌาน ถ้าภาพกสิณของนั้นเป็นแก้วลึกเข้าไปประมาณ 50% กำลังใจของเราจะเข้าเขตทุติยฌานคือฌานที่สอง ถ้าภาพกสิณเป็นแก้วทั้งดวงหมดแต่มีแกนนิดหน่อย อย่างนี้กำลังใจก็จะเข้าถึงฌานที่สาม ถ้าภาพกสิณเป็นแก้วทั้งหมดแกนนิดหน่อยก็ไม่มีเป็นแก้วใสทั้งหมดอย่างนี้เวลานั้นเป็นฌานที่สี่ พอถึงฌานที่สี่นี่เป็นกำลังใหญ่ ใช้กำลังก็ปราบปรามกิเลสก็ได้ หรือว่าจะฝึกเป็น หรือว่าจะทำในด้านอรูปฌานต่อไปก็ได้การทำอรูปฌาน ตั้งแต่อากาสานัญญายตนะขึ้นไปต้องใช้นิมิตกสิณฌานสี่เป็นสำคัญ แต่ว่าวันนี้พูดถึงเรื่องกสิณ ไม่ใช่พูดถึงอรูปฌาน ตอนนี้เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้วตอนนี้ก็เป็นลีลาของฤทธิ์ กำลังของกสิณเมื่อเป็นอุคคหนิมิตเราสามารถใช้เป็นทิพยญาณได้ ตอนนี้กำลังของกสิณขั้นนี้ถึงฌานสี่ เป็นกำลังที่ใช้อภิญญา แต่ว่าถ้ากสิณอย่างเดียวก็ทำได้อย่างเดียวพวกอภิญญาจริงๆต้องได้กสิณทั้ง10อย่างครบถ้วน เป็นฌานสี่ทั้งหมด และเข้าฌานได้คล่อง แต่เฉพาะปฐวีกสิณก็ทำฤทธิ์อย่างเดียว คือทำของอ่อนให้เป็นของแข็ง อย่างกับน้ำอ่อน เราต้องการให้น้ำแข็งน้ำจะแข็งตามใจเรา ถ้าอากาศที่อ่อนเราต้องการให้อากาศแข็งอากาศจะแข็งตามใจเรา ถ้าเราไปทางอากาศเขาเรียกเดินบนอากาศไม่ใช่เหาะ ถ้าเหาะจะต้องใช้วาโยกสิณ ถ้าใช้ผิดไม่มีผล ที่ถ้าจะเดินขึ้นไปบนอากาศเราขี้เกียจไปพื้นแผ่นดินมันยุ่งเดินบนอากาศดีกว่า เราก็อธิษฐานว่าขออากาศที่เท้าเข้าไปเจ้าเหยียบไปตรงนั้นอาจจะเพาะจุด จงแข็งเหมือนดิน แต่วิธีทำก็ทำนี้นะ อันดับแรก ทำกำลังใจให้ถึงฌานสี่ต้องฌานสี่นี่ต้องคล่องในกสิณนะ ถ้าจะใช้นี่ต้องคล่องจริงๆไม่ใช่จะไปตั้งใช้เวลา2-3 นาทีอันนี้ไม่ได้ นึกปั๊บจิตเข้าถึงฌานสี่ทันทีต้องหัดให้คล่องนึกปั๊บจิตเข้าฌานสี่ทันที จะออกอะไรก็ได้จะเข้าอะไรก็ได้ ถ้าจิตคล่องขนาดนี้แล้วเราก็ฝึก คิดว่าอากาศที่เท้าข้าพเจ้าเหยียบไปนี่ จงแข็ง แข็งเหมือนดินและแข็งไม่เห็นเฉพาะที่เท้าเหยียบ พออธิษฐานเสร็จก็เข้าฌานเข้าถึงฌานสี่ พอออกแล้วก็ออกจากฌานสี่จิตตั้งไว้อุปจารสมาธิและว่ากำลังสมาธิเบาๆ อธิษฐานว่าต่อนนี้ไปข้าพเจ้าจะเหยียบอากาศแต่ขอต้นจงแข็งแล้วเดินไปเลย เพียงเท่านี้ถ้ากสิณเราทรงตัวเราจะเดินบนอากาศได้แบบสบายๆ ก็จะเดินได้แต่ต้องหัดฝึกเดินนะ ถ้าทางที่ดีเวลาการฝึกขั้นแรก ควรจะเอาน้ำมาใส่แก้วแล้วน้ำมาใส่ขัน อันดับแรกจับภาพนิมิตปฐวีกสิณให้ทรงตัวแต่ตอนนี้มันต้องคล่องแล้วนี่นึกอะไรก็ได้ นึกพับจับพุบรูปทรงตัว อธิษฐานจิตว่าน้ำในขันนี้จงแข็งเหมือนน้ำแข็ง แล้วก็เมื่อจิตทรงฌานสี่แล้วก็ถอยหลังลงมา ทำให้จิตเบาลง อธิษฐานว่าน้ำที่ข้าพเจ้าจะจิ้มลงไปนี่ให้แข็งเหมือนน้ำแข็งแล้วมือจิ้มลงไป ฝึกอย่างนี้เรื่อยๆครั้งแรกสักครั้งสองครั้งสามครั้งอาจจะเป็น10 ครั้ง20 ครั้งไม่มีผลก็ไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิ้มอะไรแข็งมันนั่นจิ้มอะไรแข็งมันนั่น ในที่สุดไม่ต้องตั้งท่าตั้งทาง คิดว่าน้ำนี้จงแข็งแย่ไปแข็งทันที จะคิดว่าอากาศนึกว่าเวลานี้ข้าเจ้าจะเดินบนอากาศเพียงเท่านี้อากาศที่เหยียบไปมันจะแข็งทันที อย่างนี้ถือว่าเต็มอัตราของปฐวีกสิณ ตอนนี้เมื่อพูดถึงปฐวีกสิณเมื่อฌานเข้าถึงฌานสี่แล้ว จุดที่เราปฏิบัติกสิณจริงๆก็ไม่ใช่ว่าเราต้องการฤทธิ์ ต้องกำลังความเข้มแข็งของจิตคือสมาธิจิตเข้มแข็ง แล้วเราต้องการเพื่อเป็นกำลังของการตัดกิเลสกำลังวิปัสสนาญาณในการตัดกิเลส ถ้าเราต้องการในการตัดกิเลสก็ใช้แบบนี้ใช้ตั้งภาพกสิณให้เกิดขึ้นด้วยกำลังของฌานสี่ เมื่อภาพกสิณเป็นแก้วแล้วก็ค่อยคลายจิตให้อ่อนตัวลง อธิษฐานว่าขอกำลังของดวงกสิณค่อยๆมัวลง ดวงกสิณจะมัวลงทีละหน่อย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  ในที่สุดถ้าจิตเราเคลื่อนจากสมาธิกสิณก็จะหายไป เมื่อภาพกสิณหายไปเราก็คิดเข้ามาเทียบกับร่างกายของเรา ร่างกายของเราถ้าเทียบกับกสิณ อันดับแรกมีความเกิดขึ้นมีสภาพผ่องใส และต่อไปความเศร้าหมองความร่วงโรยก็ปรากฏขึ้น หมากัดมา ความร่วงโรยปรากฏขึ้นมันเขาแก่ก็ไปเทียนน้อยแต่น้อยแต่น้อยเหมือนกับภาพกสิณก็เคลื่อนตัวลงมัวลง ในที่สุดร่างกายของเราต้องตายเหมือนกับภาพกสิณที่หายไป อันนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ต่อไปก็ใช้ปัญญาอีกนิดหนึ่งต่อไปหน่อยหนึ่ง ว่าขึ้นที่ว่าการเกิดขึ้นเหมือนกับภาพกสิณที่เกิดขึ้น แต่ต่อไปความเศร้าหมองของกายก็เกิดขึ้นเหมือนกับภาพกสิณที่มัวหมอง ต่อไปภาพร่างกายก็สลายตัวเป็นภาพกสิณที่หายไปข้อนี้เช่นใด ขึ้นชื่อว่าการเกิดมีร่างกายอย่างนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีความสุขการเกิดเป็นคนก็เป็นทุกข์ การเกิดเป็นสัตว์ก็เป็นทุกข์ เพราะถ้าเราเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมเราก็เป็นทุกข์ ที่นั่นไม่มีทุกข์แต่เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาทุกข์ใหม่ และดินแดนแห่งใดที่หมดทุกข์มีไหม ตอนนี้ก็นึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า ขอบารมีพระพุทธเจ้าช่วย ว่าดินแดนแห่งใดที่ไม่มีความทุกข์จะมีบ้างไหมขอเห็นดินแดนนั้น ต่อจากนั้นไปก็จิตจับภาพกสิณตามเดิม ให้ใสเหมือนแก้วมีสภาพผ่องใส แล้วต่อไปแล้วก็ใช้ใจตามนี้ว่าขอภาพกสิณจนหายไป สถานที่ใดที่เป็นที่ปลอดจากความทุกข์ตลอดกาลตลอดสมัยถ้ามีจริงค่อยปรากฏแทนภาพกสิณ เพียงเท่านี้ภาพนิพพานจะปรากฏ และก็จะเห็นชัดเจนทุกอย่างตามที่เราต้องการ อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน การใช้กำลังวิปัสสนาญาณถ้าใช้ เป็นสักหน่อยก็ไม่ต้องใช้กำลังมาก นี่ว่ากันเรื่องปฐวีกสิณก็ขอจบเพียงเท่านี้นะต่อไปก็ขอแนะนำเรื่องมโนยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ วันนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะฝึกมโนมยิทธิ คือมีฤทธิ์ทางใจ มีฤทธิ์เฉพาะใจกสิณมีฤทธิ์ทั้งกายทั้งใจ ถ้าเหาะเหินเดินอากาศกสิณเอากายไปด้วย แต่วันนี้เราก็ฝึกเป็นกสิณเหมือนกันแต่กสิณอ่อน มีฤทธิ์เฉพาะทางใจ การเห็นพระรูปพระโฉมองค์พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นกสิณ ถ้าเรานึกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ ถ้าเราเห็นภาพของท่านอันนี้เป็นกสิณ เวลาที่ครูบอกธรรมดาญาโยมพุทธบริษัทเห็นภาพพระพุทธเจ้าและเห็นพระพุทธรูป ตอนเห็นภาพเป็นกสิณ ตอนนึกว่าพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ แล้วการเห็นมีสภาวะต่างกัน ถ้าเห็นท่านสีเหลืองเป็นปิฎกกสิณ ถ้าเห็นเป็นสีขาวเป็นโอทาตกสิณ ถ้าเห็นเป็นสีใสเป็นแก้วเป็นอาโลกสิณกสิณกองนี้สำคัญมาก ก็ลงความว่าท่านปฏิบัติกรรมฐานนันโนทิก็คือปฏิบัติกสิณตรง แต่ว่าเราใช้กำลังของกสิณอย่างอ่อน คือใช้เฉพาะกำลังใจ วิธีปฏิบัติ อันดับแรกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก เวลาหายใจเข้าหายใจออกอย่าบังคับร่างกาย ร่างกายจะให้ใจเบาหรือใจแรงปล่อยเป็นเรื่องของร่างกาย เราใจเข้าไปทราบลมหายใจเข้าออก ถ้ารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก อย่างนี้ถือเราได้สมาธิในกรรมฐานหนึ่งกองคืออานาปานุสติ และต่อไปก็ภาวนา คำภาวนามีสี่คำคือนะมะปะทะ เวลาหายใจเข้านึกตามว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกตามว่าพระทะ การภาวนาก็เหมือนกันอย่าเร่งลมหายใจออกปล่อยลมหายใจเขาออกไปตามปกติ เป็นแต่เพียงว่าเวลาหายใจเข้านึกในใจว่านะมะ หายใจออกนึกว่าพระทะ ในขั้นแรกค่อยปฏิบัติเพียงแค่นี้ เพราะว่าเวลานี้ความเป็นทิพย์ยังไม่เกิด เพียงแค่ทรงกำลังทำใจให้จิตทรงตัวมีสมาธิเพื่อรอรับวิปัสสนาญาณ การภาวนาแบบนี้เวลาภาวนาอยู่ขบรรดาญาโยมทั้งหมด จงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด เพราะว่าไปอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นจิตจะฟุ้งซ่าน ถึงเวลาฝึกจริงๆครูก็จะภาวนาประมาณ10 นาที แต่ก็ในช่วง10 นาทีนี้อารมณ์ของเราต้องแลบออกไปนอกไปของธรรมดา มันอาจจะมีอย่างอื่นเข้ามาแทรกก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาของใจ ถ้าเผลอไปตามนั้น พอรู้สึกตัวเราก็เริ่มต้นของเราใหม่ ให้ใจเข้านึกว่านะมาใจออกนะพาทะไม่ใช่ของผิด หลังจากถึงเวลาสมควรแล้วครูก็จะเข้าไปแนะนำถ้ามีคนเข้าไปนั่งข้างหน้าหรือนั่งกลางวง ให้ทราบว่าคนนั้นเขาจะเข้าไปแนะนำเวลานั้นญาโยมทั้งหมด เลิกภาวนาทันทีไม่ต้องภาวนาอีก แล้วก็ไม่ต้องสนใจกับลมหายใจเขาออก ตั้งใจฟังคำแนะนำของครูผู้แนะนำ ครูผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส ขณะที่ตั้งใจฟังอยู่เขาพูดในด้านตัดกิเลส อารมณ์ใจเราจะห่างจากกิเลสทีละน้อยละน้อยละน้อย เมื่อกิเลสห่างจากใจมากอารมณ์ใจก็จะเป็นทิพย์ ที่เรียกว่าทิพยจักขุญาณเพราะตอนต้นทุกคนต้องได้ทิพยญาณ ขอพูดคำว่าทิพยจักขุญาณเสียก่อนคำว่าทิพยญาณนี้ไม่ใช่แปลว่าตาทิพย์ ตาทิพย์เขาเรียกทิพเนตร อย่างพวกเรามีไม่ได้ต้องนางฟ้าเทวดาพรหมมีได้ร่างกายเป็นทิพย์ พวกเรานี่มีได้แค่ทิพยจักขุญาณ คำว่าญาณนี่แปลว่ารู้ไม่ใช่แปลว่าเห็น แต่เราไม่ได้ใช้ตาเราใช้ความรู้สึกของใจ ถ้าแปลตามศัพท์จริงๆก็ต้องแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ รวมความว่าสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยตาเนื้อเราสามารถจะเห็น มีความรู้สึกเห็นได้ตามความเป็นจริง นี่คำว่าทิพยญาณนี่ที่บรรดาญาโยมได้มักจะมีกำลังไม่เท่ากัน บางท่านได้อย่างอ่อนมาก จะมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพ บางท่านได้อย่างกลางจิตสะอาดปานกลาง จิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจน บางท่านจิตสะอาดถึงที่สุดมีความรู้สึกว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก รวมความว่าขอทุกคนเชื่อกำลังของจิตเพื่อความรู้สึกของจิตความรู้สึกแรกที่มีความรู้สึกของจิตจะไม่ผิดจะถูกต้องเสมอ ฉะนั้นหากว่าบรรดาญาโยมเพื่อถ้าครูเขาถามมา ว่าท่านมีความรู้สึกว่าเวลานี้มีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาไม่ได้ถามถึงตัวเขา เขาถามถึงเทวดานางฟ้าหรือพรหมหรือพระอริยเจ้าที่จะมาสงเคราะห์ ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัวอย่ากลัวผิด ความรู้สึกแรกยังไม่ผิด ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงผู้ชาย เรามีความรู้สึกยังไงตอบตามนั้นไม่ต้องตามคนอื่นเขา ถ้าว่าก็ถามว่าท่านนั้นแต่งตัวสีอะไร เราก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นก็เห็นถูกต้องแล้ว เขาก็จะแนะนำให้ไปพระจุฬามณีเจดีย์สถานที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วต่อจากนั้นไปถ้ามีกำลังใจพอก็ให้ส่งไปนิพพานแนะนำไปนิพพาน สำหรับญาติโยมที่ต้องการซักซ้อมให้ทำอย่างนี้ไม่การจะมีการคล่องตัว ต่อนนี้ไปคนดาญาติโยมทั้งหมดหันหน้าไปทางพระพุทธรูป ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐานหันหลังไปจะหันหลังไปโน้น